สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 3 สิงหาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 3 6 5 กับ 8 30 32 35 36 38 60 61 63 65 68 358 3 8 360 582 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 8 8 5 8 6 6 8 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 7 กับ 0 7 0 7 1 7 4 7 8 0 1 0 4 0 7 0 8 1 0 7 3 8 7 6 8 7 7 0 4 จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 0 0 8 8 7 7 8 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ